คนลูกทุ่งชวนคุย
ฉันน้อยใจ
อิดอิสรพงศ์ครับนะสำหรับซิงเกิลน้อยใจครับผมนะกลับเข้ามาอยู่ด้วยกันครับชั่วโมงที่ 2 ครับ 11นาฬิกา11 นาทีเวลาดีมากเลยด้วยครับนะอยู่ด้วยกันกับผมร็อกกี้สุรบดินทร์สมบัติเจริญครับที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์ครับพร้อมกับแขกรับเชิญนะสุดหล่อนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วครับและสวัสดีน้องอิดด้วยครับ
สวัสดีครับผม
น้องอิดอิสรพงศ์ มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่
ครับผม
นะฮะดีใจมากนะครับได้มาพูดคุยและได้มาเจอน้องอิดอีกแล้วปีหนึ่งเราจะเจอ <laughs> นะสำหรับมีซิงเกิลใหม่ๆนะครับ
ครับ
ออกทีๆหน่อยพ่อ
บอก PR ครับ
นะฮะจะได้มาคุยกันดูบ่อยๆนะครับเพราะว่าโอ้โหนี่ผมนึกว่าเขาไปเล่นละครไม่ร้องเพลงแล้วเลยนะฮะคนนี้เนี่ย
<laughs>
จะบอกว่าคิวละครนี่อย่างชุกเลยด้วยครับล่าสุดนี้เพิ่งจบมาคือเรื่อง
ใช่ครับ ชะตาหงส์ครับเพิ่งจะปิดกล้องไปเลยครับ
ชะตาหงส์ เพราะว่าผมเพิ่งเจอคุณอู๋นวพลนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ใช่ครับ อ่าครับ ครับ
แล้วเขาก็เปิดเขาดังดูอยู่นี่แหละจอมือถือนี่แหละแล้วผมก็เห็นอ๋อมีอิดด้วยนี่เนี่ยเดี๋ยวต้องมาสัมภาษณ์คุณอยู่
ครับ อ่าเป็นแก๊งเก่าใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ผมไม่คบมัน
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> รู้จักกันนะครับเป็นแบบจักรวาลช่องเจ็ดมาตั้งแต่เมื่อก่อน
ใช่
นะฮะ อันนั้นก็คือชะตาหงส์
ใช่ครับ
นะครับซึ่งเพิ่งจบได้ใช่ไหม
เพิ่งปิดกล้องไปครับแล้วก็เพิ่ง on air ครับ
อ๋อปิดกล้อง แต่ว่ายังไม่จบ
ใช่เพิ่ง on มาได้ประมาณ7 EP ครับประมาณ6-7
อ๋อคือเพิ่งปิดกล้องไป
EP ประมาณนี้ครับ ใช่ครับ
ผมอาจจะจำผิดนะเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรสักอย่างเสร็จแล้วเอาบอกคือเพิ่งปิดกล้องไปแต่ว่าเพิ่งจะเริ่ม
ใช่ ใช่ครับ
on air
ใช่ครับ
นะฮะ on air ได้ประมาณ7 EP
ใช่ยังไม่ถึง10เลยครับ
ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดกี่ตอน
ประมาณ30กว่าตอนครับสาม้
โอ
ประมาณนั้นครับ
สามประมาณโดยเฉลี่ยประมาณสัก30กว่าตอนแปลว่าฉายทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ใช่ครับประมาณ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะช่วงเย็นๆนะเดี๋ยวเรามาฝากกันอีกทีนะ
ใช่ครับ
<laughs> ในเรื่องของผลงานละครนะเรื่องชะตาหงส์แล้วก็มีอีก
ตอนนี้ยังครับ
เตรียม
ใช่ครับครับ
นะฮะตอนนี้ยังนะครับนะก็โหอะไรจะขนาดนั้นล่ะพ่อนะฮะ
ครับ <laughs>
ถ่ายกันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วครับประมาณ ตุลาเนาะตุลาพฤศจิกานู่นนะครับ
โอ้ ตุลาพฤศจิกา
7-8เดือนได้ครับ
นะฮะโอ้โหแฟนๆคิดถึงนะครับนะฮะชาวด้อมคนลูกทุ่งนี่หลายๆคนเลยก็เป็นแฟนเพลงคุณเลยด้วยนะฮะรวมทั้งนี่
ครับ
top fan ของคุณเลยด้วยนะฮะหลายๆคนพี่แมวด้วยหนึ่งคนนะคะนะฮะนะฮะนี่ก็มาขอขอทุกวันนะฮะพี่สุรัตนาเอ่ยพี่หมวยเอ่ยพี่พรเอ่ยอุ้ยนะฮะนี่
<laughs>
top fan คุณมีคุณองุ่นอีกนะฮะหลายชื่อนะฮะถ้าเอาชื่อครบๆเดี๋ยวไปถามพี่ท็อป
ครับ
นะว่านั่นนางไล่ได้หมดเลยด้วยนะครับนะแล้วก็ดีใจด้วยนะครับนะที่โอ้โหมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดแล้วเลยด้วยนะครับเว้นกันขนาดไหนเนี่ยกับน้อยใจเนี่ย
<laughs> ครับผม อืมก็ไม่นานมากนะครับ
จริงเหรอทำไมผมรู้สึกว่านานเดี๋ยวนี้คนอื่นเขาออกกันเดือนละเดือนเลยนะ
เหรอครับ ต่อไปสักแบบ สัปดาห์ละเพลงครับ
โอ้อันนั้นก็ทีไป
เอาเหรอครับ
<laughs> นะประมาณสักผมว่าต้องมีประมาณสักกี่เดือนนะประมาณสักปลายปีที่แล้วไหม
ใช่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 
ช่วงประมาณเดียวกันกับเพราะผมจำได้ด้วยเหมือนกันว่าตอนที่คุยกันนะฮะแต่ตอนนั้นที่จริงๆเราอะคุยกันอะเราไม่ได้มาคุยกันเพลงน้อยใจนะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ตอนแรกจริงๆอ่ะมัน <laughs> ครับ
เรามาคุยกันตั้งแต่มนต์รักโซเชียล
อ๋อใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
นะฮะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตอนที่เป็นเพลงน้อยใจเนี่ยเราไม่ได้คุยแต่ว่าได้คุยเผื่อเอาไว้ละ
ครับครับ
นะฮะถึงว่าตอนที่เรามาคุยกันถึงเพลงมนต์รักโซเชียลแล้วคุณก็บอกว่าเดี๋ยวคุณเล่าให้ฟังว่ากำลังจะมีอีกเพลงด้วยเหมือนกัน
ครับครับ
นะฮะซึ่งเป็นฝีมือของเนี่ยพี่หนูใช่ไหม
ใช่ครับ
นะพี่หนูมิเตอร์นะครับเป็นสไตล์พี่หนูมิเตอร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นทางที่เราถนัดไหมเราถือว่าทางอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อิดเออถนัดครับใช่เป็นทางที่
เราชอบเป็นแนวแบบว่าเป็นแบบเพลงลูกทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
ใช่หวานหวานครับ
ฟังหวานหวานฟังสบายๆคลาสสิกแบบภาคกลางภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
และทำไมถึงมาเป็นแอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อได้
ก็อยากลองดูครับอยากลองอะไรใหม่ๆแบบหลายๆอย่างครับ
ก็จริงนะฮะเราเคยลองแบบนี้แล้วเล่นแบบนี้แล้วลองอะไรใหม่ๆเผื่อเป็นแบบ
อืมเผื่อมันจะแบบเออ ใช่
feedback ใหม่ๆหรือว่าแฟนๆกลุ่มใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับให้เห็นความแตกต่างในตัวเราหลายๆด้านอะไรเงี้ยครับ
จริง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 นะฮะได้เห็นว่านะอันเนี้ยผมถามหน่อยว่าเราเตรียมเพลงนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันละ
จริงๆมันเร็วมากเลยนะครับกับเพลงเนี้ยครับ
แอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อเนี่ยนะ
คือ ใช่ใช่ครับคือ ตอนแรกจะเป็น เพลงนู้นเพลงนี้ก็ดูมาหลายเพลงเหมือนกันแบบเขาก็ส่งเพลงมาให้ฟังอะไรเงี้ยครับ
ตั้งแต่ช่วงประมาณสักปลายปีที่แล้วเลยไหมหรือว่าเมื่อกี้บอกว่าเมื่อต้นปี
ใช่ใช่
<laughs> เร็วไปนะ
ก็จริงๆเริ่มฟังมาตั้งแต่ปลายปีครับที่เขาส่งเพลงมาให้ฟังก็ใช่
ว่ามีเพลงอะไรน่าสนใจบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ยังไม่ได้ตกลงกันแต่พอส่งเพลงนี้มาเพลงนี้คือเร็วมากครับคือส่งมาปุ๊บ
ปึ๊บ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจอ่ะมันน่ารักดีอะไรเงี้ยครับ
น่าสนใจน่ารักดีอยากร้องเพลงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกอย่างนั้นนะฮะบางทีมันตอบไม่ได้ด้วยเหตุผลมันรู้สึกได้ด้วยความรู้สึก
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ครับ
เสร็จปุ๊บมันเที่ยวผสมว่าเอ้ยอยากร้องเพลงนี้จังอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่
นะฮะก็เลยเลือกเพลงนี้เลย
ใช่ครับ
มีการปรับหรือมีการจูนอะไรกับแบบกับครั้งแรกที่ส่งมาหาเราเลยไหมตอนแรกเป็นไกด์ใช่ไหม
มีครับตอนใช่ครับตอนเป็นไกด์นี่คือจะเป็นอีสานทั้งเพลงเลยครับ
แล้วก็เป็นเนื้อร้องก่อน จ๋าๆเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นอีสานทั้งเพลงเลย
ประมาณยังไงอะ
โอ้
ว้าวว้าวโลดอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
คือเอาจริงๆอ่ะไปฟังเวอร์ชั่นของน้องดิวได้ครับน้องดิวพีรพลนั่นคือต้นฉบับเลย
แอบมักเจ้า99 ล้านเดือนเวอร์ชันหนึ่ง
ใช่ ใช่
ที่ยังไม่ได้เป็นแบบว่าแบบในสไตล์แบบอิสรพงศ์
ใช่ครับ
อันนั้นเป็นร่างแรก
ใช่ครับ
<laughs> อ๋อ
ดิวก็ร้องไกลมาให้ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะว่าดิวเป็นคนแต่งเพลงนี้
เอ้าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ดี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 จังเลยนะฮะเดี๋ยวได้มาคุยแล้วเลยได้รู้เลยด้วยต่างหาก
ใช่ ครับ
อ๋อน้องดิวเป็นคนที่แต่งเพลงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ร้องไกด์หนึ่งส่งมาให้เรา
ใช่ครับ
ซึ่งตอนแรกเลยเป็นเวอร์ชั่นแบบภาษาอีสานจ๋าๆเลย
ใช่จ๋าๆเลย
คุณชอบเพลงนี้แต่ แล้วยังไงอ่ะผมแบบคือผมรู้สึกว่าเฮ้ยคุณชอบเพลงนี้แต่ว่ามันเป็นภาษาอีสานแบบจ๋าๆเลยซึ่งเอาจริงๆเราไม่ได้ถนัดขนาดนั้นหรอก
มัน ใช่ ใช่ใช่ครับคือมันฟังแล้วมันน่ารักอะแล้วเราก็อยากร้องอะแต่ด้วยความที่เราเป็นลูกทุ่งภาคกลางอะครับ
แล้วยังไงอ่ะ ครับ
ถ้าเราจะไปร้องอีสานทั้งเพลงมันก็
เขาจะเชื่อไหม
รู้สึกแปลกๆใช่แล้วเราจะ
หรือว่าคนฟังจะเชื่อเราไหม
แบบใช่แล้วเราจะร้องสำเนียงได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
accent เราจะได้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับ
คือถ้าถามว่าร้องตามโน้ตหรือร้องตอนไหนผมว่าคุณร้องได้อยู่แล้ว
ครับ
แต่แค่ว่าบางทีมันจะมีสำเนียงอะ
ใช่ใช่
ที่แบบว่าบางทีเขาเกิดมาแล้วเขาอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไง
ใช่ใช่แต่โดยรวมอะครับทั้งเพลงเราชอบพล็อตของเขา
อ่า
ที่มีความแบบ
ทำน องจังหวะ
ใช่มีความแตกต่างมีความเข้าท่อนลำมีแรปมีอะไรเงี้ยครับมีหลายๆอย่างอยู่ในเพลงซึ่งมันแบบมันฟังดูน่ารักดีครับ
เราก็เลยเอาเพลงนี้แหละครับนะฮะอยากร้องเพลงนี้เลยครับนะแต่ช่วยปรับให้เป็นอิสรพงศ์สักหน่อย
ใช่ ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่ช่วยปรับหน่อยแล้วก็เชื่อมแบบเชื่อมให้มันแบบเข้ากับเราหน่อยอะไรเงี้ยใช่ครับ
เข้ากับเราอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าแบบว่าไม่แบบไม่ไกลตัวจนเกินไปแต่ยังไม่เป็นแอบมักเจ้า
ใช่ใช่ครับ
99 ล้านเดือนในสไตล์ของอิสรพงศ์อยู่
ใช่ครับใช่
อ๋อความหมายของเพลงของแอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อคือ
ครับ ก็คือไปหลงรักสาวคนนึงนะครับก็
สาวแถวอีสาน
ใช่เราเป็นหนุ่มภาคกลางที่ไปอยู่อีสานแล้วก็ไปหลงรักสาวอีสานแต่จะทำยังไงให้เขาประทับใจเราดี
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ก็เลยอยากจะฝึกพูดภาษาอีสาน
อ๋อ
ใช่ทำให้เขาประทับใจเราครับ
ความหมายตอนแรกผมเอาจริงนะผมเล่าให้ฟังผมแบบเอ๊ะแอบมักเจ้าเนี่ยเข้าใจ 99 ล้านเทื่อเนี่ย
แบบ
คือแปลว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันเหมือนแบบหลงรักหัวปักหัวปำอะครับคือรักแล้วรักอีกหลงรักแล้วหลงรักอีกอะไรเงี้ย
มันคือแบบ99 ล้านทีอะไรอย่างเงี้ยเลยมั้ย
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ว่าแต่อีสาน 99 ล้านเทื่อ
ใช่99ล้านครั้ง
99 ล้านครั้งฉันรักแล้วรักอีกรักแล้วรักอีกอะไรแบบนี้อ๋อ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 แล้วได้ดู
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
MV แล้วด้วยน่ารักด้วยเหมือนกัน
ครับใช่
นะฮะเราอยากให้เขาเรียกว่าไงอ่ะคุณแบบมีส่วนกับ MV อันเนี้ยแบบขนาดไหนตอนที่แบบว่าตอนที่เขาพล็อตมาตอนแรกอะไรเงี้ยได้คุยกันบ้างไหม
เอ่อก็
หรือไปถึงแล้วแบบผมใส่เส้นร้องเลยครับพี่อะไรเงี้ย
เอ่อ เอาจริงๆก็เป็นอย่างหลังครับ <laughs>
<laughs>
คือจริงๆเขาถามว่าอิดอยากเล่นเองไหมเพลงเนี้ยครับก็เลยบอกว่าเออขอพักสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับ
อ่า ปกติคุณเล่นเองตลอด
ใช่ใช่ใช่
ในทุกๆเพลง
ใช่ครับ
เพลงนี้เขาว่าพักจริงๆไงก็ต้องไปเล่นแหละเช่นอาจจะเป็นเส้นร้องแต่อาจจะแบบว่าไปเล่าให้คนอื่นๆมาเล่าแทนเราเป็น story แทนอ๋ออ่ะคุณก็เลยว่าให้ลองให้คนอื่นลองเล่นดูบ้าง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ ใช่ครับ
แล้วเราก็เป็นเหมือนผู้ถ่ายทอด story ของเขาอีกทีหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
อ๋อเออว่าคุณเห็นแล้วคุณเป็นยังไงบ้าง MV
ก็น่ารักครับน่ารักจริงๆก็คือเป็นแบบ
เออผมก็ชอบนะผมว่าน่ารักเหมือนกัน
เออเป็นแนวแบบบ้านๆเลยอะครับอืม
อ่ะ มันแบบเหมือนเป็นความรักของวัยรุ่น
ใช่ครับ
นะฮะความรักของเด็กๆในยุคนี้เออแล้วก็
ใช่ที่ทุกคนแบบเออเข้าถึงได้อะไรเงี้ยครับ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบส่วนใหญ่ของประเทศแบบบ้านๆง่ายๆไม่ซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่า
ใช่ใช่ ดูแล้วก็เข้าใจอะไรเงี้ยครับใช่
เนอะผมดูผมก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันว่าเออรู้สึกว่าเออมันก็แบบเออน่ารักดีจับต้องได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเป็นความรักของแบบเด็กๆเออหรือว่าไม่ว่าจริงๆไม่ใช่ว่าเด็กๆหรอกเป็นหรอมันผมว่ามองไปเป็นความรักแบบใสๆของใครก็ได้ของคนแบบในยุคไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยวัยไหนก็ได้ได้เหมือนกันแต่แค่ว่าเราหยิบช่วงวัยอย่างนั้นอะมานำเสนออะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ อืม ใช่ครับใช่
เออนะฮะเลยออกมาเป็น MV นะแอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อเลยด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับ
แล้วตั้งแต่คุณที่รู้เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าพอคุณเลือกเพลงนี้แล้วอะแล้วกว่าที่คุณจะมาอัดจนออกมาด้วยเนี่ยที่คุณบอกเร็วมากเนี่ยมันเร็วขนาดไหน
ครับ ก็ คือก็ส่งเนื้อกันไป
ดูนึกนาน
<laughs> ส่งเนื้อกันไปส่งเนื้อกันมาแล้วก็ปรับกันไปเรื่อยๆอะครับ
เออ
ก็ช่วงระยะหนึ่งครับแต่ก็ไม่ได้นานมากเท่าไหร่แล้วก็
อ่า
ไปเข้าห้องอัดซึ่งวันที่เข้าห้องอัดน้องดิวก็มาด้วย
มาคุมร้องไห้
ใช่มาช่วยคือก็ถามว่าน้องดิวมาไหมวันอัดนะครับ
อ่า
ถามพี่เขา ก็พี่เขาบอกว่ามาเดี๋ยวน้องดิวมาช่วยฟังให้ก็เลยบอกดีมากครับคือผมต้องการความมั่นใจกับสำเนียงที่ผมจะต้องร้องอีสานใช่ไม่งั้นไม่มีใครบอกผมเลยใช่ไม่
อ่าเออมาช่วยฟังให้ดูให้ เออเนอะเนอะ ไม่เคยใช่ไหม ไม่เคยเลยใช่ไหม
ก็คือร้องเพลงอีสานทั่วไปซึ่งมัน
อ่าหรือบางทีอาจจะร้องโชว์แต่ว่ารายละเอียดมันอาจจะไม่เท่ากับเวลาที่เรามาอัดเป็นเสียงเป็นแบบเป็น sound แบบนี้ด้วยซ้ำไป
ใช่ ใช่ใช่แล้วอันนี้เราคือเป็นต้นฉบับอะครับเราก็อยากแบบให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์นะครับ
เออ เออ <laughs> จริง
ใช่ก็วันอัดน้องดิวก็มาช่วยฟังแล้วก็เลยถามน้องดิวว่ามันพอได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ เออ
บอกได้เลยพี่ได้เลยพี่เหมือนแบบ feel แบบคนที่เป็นคนภาคกลางแต่มาร้องเพลงอีสานได้แบบได้ดีได้เพราะอะไรเงี้ยครับ
อ่า
เราก็ โล่งใจ
คือผมรู้สึกว่ามันน่ารักอันนี้แบบมุมคนฟังอะเนอะคือเรารู้สึกว่าเออพอมันปรับไปอย่างที่คุณว่าเลยเนี่ยมันก็อย่างที่น้องดิวบอกคุณได้เหมือนกัน
ครับ ครับ
มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าเก่ง 100% ขนาดนั้น
ไม่ต้องจะ ใช่ไม่ต้องเป๊ะ100%
มันเหมือนกับว่าเราแบบแต่ละเขาเรียกใจมันใฝ่อะ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
เรามีความพยายามอ่ะ
อยากจะไปจีบเจ้าอะอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะเราก็เลยพยายามอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เลยออกมาเป็นในแบบนี้เลยด้วย
ใช่
อัดนานไหม
อัดนานไหมก็นานอยู่นะครับนานอยู่
<laughs> โอ้จริงเหรอ
นานอยู่แล้วก็ไม่เสร็จด้วย
อะไรเฮ้ยจริงดิระดับอิสรพงษ์โห
คือ คือจริงๆคือจริงๆมันเสร็จไปแล้วแหละแต่พอเรามาฟังอ่ะ
อ่ะ ครับ
เรารู้สึกว่าเราไม่พอใจครับ
เฮ้ย
เราคิดว่ามันน่าจะดีดีกว่านี้ครับ ก็เลยขอเขาไปอัดใหม่
แล้วยังไงอ่ะ คือเดี๋ยวนะอัดจริงๆอ่ะเสร็จแล้วมาหนึ่งครั้งแล้วเลยด้วย
ใช่ใช่ใช่
ออกมาแล้วแล้วก็เอาไอเดี๋ยวมาฟังได้อยู่พักหนึ่งฟังได้อยู่พักหนึ่ง
ใช่ครับ
พี่
อืมแบบ
ขออีกหน่อยนะ
ก็ทักไปหาพี่ปาล์มที่เป็นที่ใช่ครับ
โปรดิวเซอร์ ก็เลยถามใครเป็นโปรดิวเซอร์
ก็ ถามพี่ปาล์มว่าอิดไปอัดใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ย
ขออีกหน่อยได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ถ้ามันได้อิดก็อยากไปอัดใหม่ขออีกรอบนึง
ขออีกหนึ่ง
อิดไปคิดว่ามันน่าจะได้ดีกว่านี้
<laughs> อ่า
พี่ปาล์มบอกได้สบายมากไม่เป็นไรเลย
โอ้ดีจังเลยนะฮะเราก็ลงกันหน่อยเรากลัวเขาบอกว่าแบบไม่ได้แล้ว
ใช่ เออ <laughs> ใช่ใช่ใช่พอไปจริงๆพี่ปาล์มก็บอกว่าเออมันดีกว่ารอบที่แล้วมันดูไหลลื่นกว่ามันดูแบบเออ
เขาเรียกว่าเราอาจจะแบบฟังจนมันแบบว่าเริ่มอินเข้าไปขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
ใช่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 มันเข้าปากเรามากขึ้นครับเราได้อยู่กับมันนานขึ้น
แล้วก็ มานานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรามันได้เก็บลูกเล่น
ใช่ครับ
detail หรือความเป็นแบบว่าสำเนียงอีสานในบางช่วงอะไรเงี้ยขึ้นกว่า
ใช่ ใช่ อารมณ์ต่างๆด้วยครับ
อ่าโหเนี่ยคุณผู้ฟังกว่าจะออกมาให้เราได้ฟังกันเนี่ยเขาเรียกว่าเสร็จของเสร็จ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
อัดเสร็จไปทีนึงแล้วแต่สุดท้ายยังไม่เสร็จ
ใช่ครับ ใช่
ต้องมาอัดอีกทีนึงอีกนะฮะจนออกมาบอกว่าเสร็จออกมาเป็นแบบว่าเนี่ยแอบมักเจ้า
ครับ
99 ล้านเทื่อเลยด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะปีนี้ 2568 มีแผนอะไรยังไงบ้างมา
อืม ตอนนี้พยายามเคลียร์งานอยู่ครับเพราะว่ามีกำหนดจะบวชช่วงเดือนพฤษภาครับ
เฮ้ย อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวนะนี่เดือนมีนาเมษาอ๋อหลังสงกรานต์เลยเนาะ
ใช่ครับบวชวันที่24พฤษภาครับ
24 พฤษภาที่ไหนฮะ
ที่วัดบวรครับ
ทำไมถึงเป็นวัดบวร
ก็
บ้านอยู่แถวนั้น
ไม่ครับ <laughs> พอดีก็มีครูที่ดูแลอยู่ที่กรมศิลป์นะครับครูรีครับครูรีกับครูปี๊บ
ครับครับ ซึ่งอยู่ใน ละแวกแถวๆนั้นผมก็คนแถวนั้นน้องผมเรียนสตรีวิทย์หน้าวัดบวรเลย
ใช่ใช่ครับเขา <laughs> เขา รู้จักแล้วก็ คุ้นเคยกับที่วัดนั้นใช่ครับ
อ๋อคุ้นเคยกับที่วัดนั้น ก็เลยบอกว่าแนะนำว่าบวชที่นี่ก็ได้นะ
ใช่ก็เลยครูก็เลยเป็นแม่งานให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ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 กี่วันนะครับที่บวช
บวชเดือนหนึ่งครับ
โอ้โห
<laughs>
ดีนานๆดีนะฮะของผมนี่ก็โอ้โหตอนนั้นเนี่ยผมบวช3 เดือนเลย
โอ้หนึ่งพรรษาเลย
แต่นานแล้วตอนนั้นแล้วประมาณอายุ20กว่ามันก็ยังพอแบบมีจังหวะได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเสร็จปุ๊บแล้วแต่ว่าเอาจริงเดือนหนึ่งตอนแรกผมกะเท่าคุณนี่แหละ
อ่า ครับ
แล้วเราไม่รู้
ครับ
ตอนนั้นก็เด็กไงอ๋อไม่รู้ในพรรษาแล้วมันสึกไม่ได้
อ่าเอาละครับ
เหมือนโดนหลอก ตอนแรกก็แบบเนี่ยตั้งใจกับคุณเลย
ครับ
ตอนแรกกัด10ก็9ก่อน9ก่อนแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไหนๆก็บวชแล้วสักเดือนนึง
ครับ ครับ
แล้วก็ไปรู้ตัวอีกทีอ้าว
<laughs>
คุณเช็คดีๆนะคุณเช็คดูคุณดีๆนะ
ได้เลยต้องเช็คดีๆ
เช็คดีๆนะเดี๋ยวต้องออกมาทำงานนะใช่ก็จะบอกว่าคุณออกมาทำงานด้วยนะ
ครับ เดี๋ยวมีงานรออยู่ด้วยใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยว่าช่วงนั้นอ๋อเขาสามารถบวชนี่แล้วแล้วก็สามารถออกมาได้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมช่วงนั้นก็เลยอยู่กัน 3 โอ้โหเดี๋ยวว่าตั้งใจบวชเดือนนึงเลย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ทำไมถึงคิดว่าจะบวชเดือนนึงอะครับผมถามเลย
ก็ด้วยระยะเวลาคิดว่า ก็ ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปครับ
แต่จริงๆนะเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆไหนๆมันได้ทำแล้ว
มัน น่าจะได้ใช่ใช่ครับ
อะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะได้บวชอีกด้วยหรือเปล่าถ้าพูดตรงๆเลย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะฮะเพราะมีโอกาสได้บวชแล้วก็เลยอ่ะ
ได้มีเวลาศึกษาเล่าเรียนแบบจริงๆด้วยอะไรเงี้ย
สักทีอะไรอย่างเงี้ยเอาให้แบบว่าแบบระหว่างนั้นก็แบบว่าให้ได้เต็มที่เลยยังไงก็อนุโมทนาสาธุเผื่อไว้ก่อนด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับวันที่เท่าไหร่นะ
ครับ ครับ ครับครับ 24ครับ
เผื่อมีใครนะฮะแฟนๆนะครับฟังอยู่ทางนี้นะครับนะหรือว่าเป็นแฟนคลับ
ครับ ครับ
FC อยู่แล้วหรือว่าเป็นแฟนๆชาวด้อมคนลูกทุ่งนี่แหละนะฮะหรือเนี่ยพี่นุชนะฮะถ้าเผื่อว่างๆเนี่ยครับไปยืนถ่ายรูปนี่ไปถ่ายในงานได้เลยด้วยนะครับนะวันที่24นะครับนะที่24
<laughs> ครับ
พฤษภาคม
ใช่ครับ
นะครับนะบวชกี่โมงอะไรยังไงอะ
ก็จะกำหนดปลงผมน่าจะประมาณ7 โมงเช้าครับ
แต่เช้าเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ปลงผม7 โมงเช้าแล้วก็บวชเลยอ๋อวันเดียวเลยด้วยบางคนเขาจะต้องแบบว่าไปกลางคืนของอีกวันที่ก่อนนึงก่อนอะไรเงี้ย
ก็คือวันเดียววันเดียวจบเลยใช่ครับ อ๋อ ไม่มีครับอันนี้ก็คือไม่มีแห่ไม่มีอะไรเลยก็เป็น
ตามสไตล์วัดหลวง
เรียบง่ายใช่ครับ
เป็นแบบวัดหลวงเรียบง่ายโกนผมเช้าปุ๊บเข้าโบสถ์บวชต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่วัดบวรนิเวศ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คืออยู่ตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ใช่แถวแถวข้าวสารแถวนั้น
นะครับ ถนนข้าวสารใช่ครับนะเพราะนี่น้องสาวเด็กๆผมก็อยู่แถวๆนั้น
ครับ อ่า
เพราะน้องผมต้องขับรถไปส่งน้องนะฮะโรงเรียนสตรีวิทย์
สตรีวิทย์ ครับ
ในอย่างเงี้ยข้างหลังก็เป็นแบบว่าวัดบวร
ครับ
นะครับแล้วก็มีเพื่อนอยู่วัดบวรเขาจะเรียกว่าเซนต์บวร
อ่า
เรียกให้ว่าดูว่าสมัยก่อนก็โรงเรียนคริสต์ก็จะเท่หน่อยแถวนั้นก็จะแบบมีแบบเซนต์โดมินิกมีแบบว่ามีโรงเรียนนั่นโรงเรียนนี่
<laughs> ดู ดูอินเตอร์ ครับ ครับ
คริสตงคริสเตียนเอยอะไรเอยเขาก็เลยเรียกตัวเองว่าเซนต์บวร
<laughs>
นะสำหรับที่วัดบวรด้วยเหมือนกันก็สามารถไปได้ก็คือปลงผมตั้งแต่ประมาณ 7 โมงเช้า
ประมาณนั้นครับ
แล้วก็บวชเลยด้วยนะครับนะแล้วก็ตั้งใจว่าจะอยู่ในร่มกาสาวพัสประมาณ 1 เดือน
ครับผม
โหสุดยอดอะ แจ๋วแจ๋วจริงๆนะฮะ เพราะว่าจริงๆเรามีงานที่เราต้องทำด้วยนอกจากร้องเพลงแล้วมีงานที่ประจำอยู่ของเราอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
เคลียร์
ก็เคลียร์ลาเรียบร้อยตอนนี้ครับ
โอ้โหผู้ใหญ่ก็น่ารักเนอะ
ใช่ครับ
ดีจังเลยเดิมคุณอยู่ที่ไหนนะที่บอกว่าทำงานที่ประจำอยู่เนี่ย
สำนักการสังคีตกรมศิลปากรครับ
ก็อยู่ที่กรมศิลปากรอยู่ในแถวนั้นด้วยไหม
ใช่ครับ อยู่แถวๆนั้นด้วยครับ
อ๋อผมไม่เคยผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเคยเห็นแต่ตรงโรงละครแห่งชาติแล้วจะมีของกรมศิลป์อะไรอยู่ตรงนั้นเยอะๆ
ใช่อยู่ตรงนั้นเลยครับอยู่ตรงนั้นเลยใช่คือจริงๆมันที่ทำงานมันติดกันเลยครับ
เอ้าเหรอโรงละครแห่งชาตินั่นเหรอ เอาเข้าไปรั้วด้วยกันไหม
ใช่รั้วเดียวกันครับ
โอ้ โอ้อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแปลว่าไลฟ์สไตล์ชีวิตเราก็คืออยู่ในละแวกแถวๆนั้นรอบๆตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
นะเมื่อก่อนผมก็ใช้ชีวิตนะอยู่แถวในธรรมศาสตร์มีเพื่อนเยอะ
อ่าธรรมศาสตร์
เนอะนะฮะก็คือเนี่ยแหละอยู่ตรงแถวๆนะวนเข้ามาแล้วก็ไปเข้าประตูอีกทางหนึ่งมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับอ๋อแปลว่าปกติคุณก็จะมีไลฟ์สไตล์มีชีวิตตรงนั้นอยู่แล้วแหละ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็บวชที่วัดบวรก็ไม่ไกลจากที่ทำงานแต่ที่ทำงานก็น่ารักจริงๆนะฮะก็แบบว่าเคลียร์พื้นเคลียร์เวลาให้เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ไป
ใช่ครับ ครับ
ที่บอกว่าได้ไปศึกษานะฮะเล่าเรียนธรรมะ1
ครับ
เดือน
หนึ่งเดือนครับ
นะครับนะเป็นกำลังใจให้ด้วยเหมือนกัน
<laughs>
นะครับแล้วพูดถึงเนี่ยแอบมักเจ้า 99 ล้านซิงเกิลเนี้ยเราห่างกันมาเนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้แล้วปีนี้คุณมี
ครับ
plan ซิงเกิลอื่นๆอีกบ้างไหม
ก็ยังตอนนี้ยังไม่ได้คุยครับ
ยังไม่ได้คุยอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมกะว่าตอนนี้ก็คือรีบเคลียร์งานอันเดิมเนี่ย
ใช่ ใช่ ใช่
ละครให้เสร็จ
ใช่
ซิงเกิลนี้ปล่อยให้เสร็จมีงานมีคอนเสิร์ตอะไรก็ว่าไปทำให้เสร็จเลยแล้วก็เดี๋ยว
ใช่ ใช่ใช่ครับบวชให้จบ
บวชให้เสร็จ
ครับ
เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวค่อยออกมาลุยกันอีกทีเลยด้วย
ใช่ใช่ครับใช่
นะครับ แจ๋วจังเลยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผู้ชายคนนี้นะฮะ
<laughs>
ในทุกๆ step ของเขาเลยด้วยนะครับผมนะแล้วก็อย่าลืมนะฮะไปติดตามละครเขาได้เลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับใช่
นะครับกับเรื่อง
ชะตาหงส์ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1 ทุ่มครับ
ชะตาหงส์
ช่องวัน 31ครับ
ช่องวัน31นะฮะพี่ตั้ม
ครับ ใช่พี่ตั้มกำกับครับ
ใช่ไหม นี่โอ้โหนั่งอยู่นี่คาเฟ่ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่
เหรอครับ
นางอยู่เนี่ยนางกินหมูกระทะเกือบทุกวัน นะฮะพี่ตั้มบรรเจิด
<laughs> ใช่ใช่พี่ตั้มมันเจอ
นะฮะ นั่นแหละครับนะนางคาเฟ่ผมขายกาแฟนะฮะขายเครื่องดื่มนู่นนี่นี่นั่นนางสั่งหมูกระทะมานั่งกิน
เออ
ดีมา
อ๋อเจอกันบ่อยใช่ไหมครับ
ก นะฮะก่อนหน้านี้ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้เข้าร้านแต่ช่วงนั้นโอ้โหก่อนหน้านี้นั่งกินประจำแล้วเชื่อไหมผมเจอเขาแรกๆอ่ะผมกินอ่ะผมไม่รู้นะเขาเป็นผู้กำกับทำไม
อ่า ครับ ครับ
คือรู้แค่ว่าทำงานอยู่ใน production นี่แหละในแวดวงเนี่ยละครด้วยเหมือนกันเพราะว่าที่นั่นเขาจะมีพี่ๆที่เป็นทั้งผู้กำกับแล้วก็เป็นอะไรเนี่ยที่ทำแบบหุ้นกันอะไรเงี้ยเขาเป็นกึ่งสตูดิโอ
อ่า ครับ ครับ อืมอืมอืม
นางก็นั่งกินหมูกระทะ จะมา
<laughs>
เอาพี่ตั้มเป็นผู้กำกับเหรอ โอ้พี่ตั้มโทษนะอย่าไปบอกเขานะผมนะพี่ตั้มเป็น prop
<laughs>
เพราะว่าพี่ๆที่อยู่เนี่ยเขาเป็นฝ่าย art กันซะเยอะ
ครับครับครับ
พี่ๆที่อยู่ที่นั้น
ด้วยการแต่งตัวแล้วก็
เราก็เดินเอ้า
กลมกลืนไปหมด
ผมก็โดนพี่ตั้มเป็น art เรียกว่าให้เกียรติผมก็โดนพี่ตั้มเป็น art เป็นแบบ
เขาก็คือแบบแต่งตัวแบบสบายๆมากครับอืม
art director อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเอ้าผมก็โดนพี่ตั้มเป็น art director
<laughs>
อ๋อพี่ตั้มเป็นผู้กำกับก็น้องๆอะไรอย่างเงี้ยที่ช่องอะไรก็เห็นมาหากันเรื่อยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ครับ
พี่นี่ก็น้องกันอ๋อพี่ตั้มผู้กำกับมีหน้ากันถึงต้องมาประชุมกัน
เรื่องแรกที่เล่นก็พี่ตั้มเป็นผู้กำกับเหมือนกันครับใช่ครับ
ผู้กำกับ อ๋อเหรอ
แล้วมาเรื่องสองก็มาเจอพี่ตั้มอีก
ก็คือเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ
อ๋อเรื่องของมาเจอพี่ตั้มอีกเหมือนกันนะฮะเขาเหมาสล็อตเย็นแล้วมั้งเนี่ยคนนั้นน่ะนะฮะ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ใช่
ช่วงเวลานี้แหละครับนะจันทร์ถึงศุกร์กี่โมงนะ
ใช่ครับ หนึ่งทุ่มครับ
1 ทุ่มนะครับก็ติดตามได้เลยด้วยนะครับนะสำหรับผลงานนะฮะละครน้องอิฐเพราะเผื่อมีใครหลายๆคนคิดถึง
ใช่ครับ ครับ
เพราะเรานี่ก็เปิดโอ้โหที่นี่นี่เปิดเพลงคุณกับเพลงชาติเลยด้วยเหมือนกันนะฮะทั้งไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ก็คือมนต์รักโซเชียล
<laughs> ครับ
นะครับแล้วก็น้อยใจจนมาถึงล่าสุดแอบมักเจ้า99ล้านเทื่อ
ครับ
เร็วสุดในชีวิตเลยยัง
ไม่นะก่อนหน้านี้อิดว่าเร็วกว่านี้นะครับ
อันไหนเพลงไหน
พวกเจเด็ดจันทราอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อแต่ทำนองเพลงมันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่า เพลงร้องกันเร็วมันร้องคนละ
มันคนละ feel กันครับใช่
feel กัน
ใช่มันคนละ feel กันอันนี้มันก็จะออกแบบลูกทุ่งอินดี้หน่อย
ใช่ อ่า
อ่าครับ
อยากลองเร็วกว่านี้อีกไหมหรืออยากลองเร็วกว่าที่ผ่านมาอีกไหม
มันจะต้องเร็วขนาดไหน
<laughs> เรามองว่าเราถนัดเร็วหรือช้าหรือกลาง
คือจริงๆอ่ะถ้าถนัดอ่ะ ถนัดช้าครับแต่ถ้าชอบอ่ะชอบเร็ว
ช้าเพลงช้า
มันสนุกดีครับมัน
เวลาที่เราไปคอนเสิร์ต
เออเวลาใช่เวลาไปงานอะไรเงี้ย
เวลาเรา entertain อะไรเงี้ยเรื่องเราก็ไม่เหงาคนฟังก็ไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าถามว่าเวลาที่แบบว่ามีความสุขหรืออยู่ในห้องอัดหรืออยู่ดีๆแล้วเราร้องเพลงขึ้นมาเราชอบเพลงช้า
มันมีจังหวะใช่ครับ ใช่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  ใช่ใช่ใช่
อ๋อนะฮะ
ก็ถ้าซิงเกิลต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะอาจจะกลับไปช้าก็ได้ครับ อ่า
ช้าแบบช้าเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่แบบช้าแบบเพราะๆเลย
เพื่อรักที่เธอไม่รักอะไรอย่างนั้นเนอะ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับเพราะที่ผ่านมาจริงๆ2เพลงที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นมีเดียม
ครับใช่ใช่
เป็นกลางๆไม่ว่าจะเป็นน้อยใจเอ่ยหรือว่าจะเป็นมนต์รักโซเชียลเอ่ยและอันนี้ก็เริ่มเร็วขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่มนต์รักโซเชียลใช่ครับ ครับ
เราก็ห่างหายเพลงช้าไปพอสมควรนะ
ใช่ครับ
เกือบปี
ใช่ครับใช่
<laughs> นะอ่ะนะครับรอฟังอยู่นะครับกับปี 2568 นี้เลยด้วยนะครับนะหลังจากที่บวชมาแล้วถ้ามีได้ทำซิงเกิลหน่อยมาคุยกันอีก
ครับ ได้ครับ
นะครับนะให้เราได้มาเล่ากันนะครับนะถึงว่าที่มาที่ไปของซิงเกิลแต่ละเพลงเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับนะและก็อย่างที่บอกนะครับขอกันมาได้นะครับนะสำหรับแอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อซึ่งทุกวันนี้ก็โอ้โหนะฮะขอกันปุ๊บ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 กันมาอยู่แล้วนะฮะโดยเฉพาะเนี่ย big fan ของคุณเลยด้วยนะที่อยู่ที่นี่กันหลายคนหลายท่านเลยด้วยเหมือนกันครับนะสำหรับแอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อ
ครับ
ท้ายนี้ให้น้องอิดได้ฝาก นะครับนะให้ฝากถึงผลงานนะครับนะแล้วก็ช่องทางนะครับการติดต่อสื่อสาร
ครับ ครับผม
นะครับนะทางโซเชียลต่างๆรวมทั้งละครด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะฮะแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณเนี่ยส่งท้ายปิดตัวเองไปด้วยเพลงเลยด้วยนะฮะเดี๋ยวผมรอกดปุ่มออกให้คุณอย่างเดียวเลยนะฮะ
อ่าครับ <laughs>
วันนี้ผมขอบคุณไว้ก่อนเลยด้วยละกันนะฮะขอบคุณน้องอิดด้วยนะครับวันนี้นะฮะที่ให้เกียรตินะครับคนลูกทุ่ง
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
FM 103 นะครับฮิตติดเทรนด์นะฮะ
ครับ
มาคุยถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของน้องอิดโอ้ยผมลืมบอกซิงเกิลของคุณอยู่ในอันดับชาร์ตของเรานะครับ
อยู่หลาย
อยู่มาใช่อยู่มาหลายอาทิตย์แล้วเลยด้วยตอนนี้อยู่อันดับที่
อาทิตย์แล้วนะ ครับ
12 นะครับนะก่อนหน้านี้ไปอยู่แถวๆเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนะตอนนี้เป็น
ครับ ครับครับใช่ใช่ใช่
12 ขอกันมาได้นะฮะจะได้กลับมาอยู่ตรงนี้เลยด้วยอีกเหมือนกัน
ครับ ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่ะงั้นช่วงท้ายนี้ฮะให้น้องอิดนะครับนะได้ฝากถึงซิงเกิลล่าสุดครับพร้อมกับผลงานแล้วก็นี่เลยด้วยครับนี่ครับนะดูกล้องนี้เลยฮะ
ครับ ครับผม ครับ ก็ฝากด้วยนะครับแฟนๆนะครับคนลูกทุ่งนะครับแอบมักเจ้า99ล้านเถื่อนะครับก็ขอกันเข้ามาได้ครับแล้วก็ฝากละครด้วยครับชะตาหงส์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา1ทุ่มช่องวัน31ครับแล้วก็ถ้าอยากติดตามผลงานอีกก็สามารถกดติดตามกันได้ที่แฟนเพจอิดอิสพงษ์แกมมี่โก Official ใช่ครับอิดอิสพงษ์
ใช่ไหม
Official ครับ
ครับ <laughs> ให้อีกทีใหม่5 4 3 2 action
ทางแฟนเพจ Facebook ครับอิดอิสรพงษ์แกมมี่โกครับ
นั่นแหละครับเข้าไปติดตามกันได้ในช่องทางต่างๆของน้องอิด
<laughs> ครับ
อิสรพงศ์นะครับผม
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากเลยครับเราจะส่งน้องอิดกันไปด้วยซิงเกิลล่าสุดของเขานี่แหละครับแอบมักเจ้า 99 ล้านเทื่อขอบคุณน้องอิดครับผม
ขอบคุณครับ
คนลูกทุ่งชวนคุย